เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้อยู่กับกาชาพันปีครับ อ่า เป็นกาชาสิ้นปี มาในรูปแบบพันปีนั่นเองครับ มาวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มายาวเลยถึงเกือบกลางเดือนหน้าเลยนะ เออ เลยเดือนเลยดีกว่าเกือบเดือนเลย ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ครับ <coughs> ก็ไปเที่ยวปีใหม่กลับมาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยมาฟาร์มเพชรนะ <laughs> ถ้าเราไม่มีเวลาฟาร์มนะฮะ ก่อนอื่นเราขอพูดถึง อ่า ตู้แยกก่อนเลยนะครับ ตู้แยกอิจิโกะนะครับ ก็มาวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งนะ ก็จะมีโทชิโร่ฟ้าครับ ตัวนี้ดันกิวดีครับ อิคาคุดันกิวดีครับ อาจจะไม่แพงไปเล่น พี วี พี ได้ด้วยครับ แล้วก็เนเรียลตัวนี้ดับน้ำหอมใหญ่ดีครับ แล้วก็คิระเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรสักเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นลิงก์ดับหยาดน้ำอยู่นะ ต่อไปเป็นตู้แยกของเซนจูมารุแดง อุคิทาเกะ <coughs> ตัวนี้ดรอป ดรอปสิบครับ ดรอปน้ำหอมเล็กบวกสิบ ชูเฮ ดรอปน้ำหอมใหญ่ครับ ลิงก์ดรอปน้ำหอมใหญ่ แล้วก็ ซาเอล อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ <coughs> ตัวนี้ชื่ออะไรวะ เป็นลูกน้องนอยโทล่า จำชื่อไม่ได้แฮะ เทสลา เออ ตัวนี้เป็นลิงก์ดรอปหยาดน้ำนะครับ มันก็ไม่เก่านะ แต่ละตัวไม่เก่า <coughs> ต่อไปเป็น แอชชิน ตัวร่วมตู้ อันนี้มาวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือนหนึ่ง ตัวร่วมตู้ก็จะเป็นฮินาโมริ ดรอปน้ำหอมเล็กบวกสิบครับ เป็น อ่า อิบะแดง อิบะแดงก็จะเป็นตัวซับนะครับ เป็นตัวแบบเพิ่มพลังให้ยมทูตสีแดงเวลาลงดันกิวนะครับ จะแรงโคตรๆเลย เพราะว่าเพิ่มพลังเยอะ เยอะพอสมควรนะ สกิชิมะแดงครับ ตัวนี้ดันกิวดี แล้วก็อิชินแดงครับ ตัวนี้โหมด พี วี พี หรือว่าต่อสู้นั่นเอง ต่อไปมาดูตัว ในตู้กันครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ก็การทำมาวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง แล้วก็ปึ๊บผ่านตัวหน้าตู้ไปก่อน อิจิโกะมาในรูปแบบสีม่วง เป็น เอ่อ ภาคพันปีที่เพิ่งจะเสร็จจากฟูบิงมาใหม่ๆนะฮะ ก็จะอยู่ในบังไคของแบบฟูบิงอยู่นะครับ แต่ว่ามันเริ่มเข้าภาคพันปีไปแล้วนะครับ มาที่โซโซไซตี้ แล้วก็ เซนจูมารุ ก็เป็นบังไคนะฮะ แอดคินเป็นปลดปล่อยนะครับ ตัวร่วมตู้นะครับ ตัวร่วมตู้ก็ หลังตู้ค่อนข้างอันตรายนิดๆนะ ตัวแรกมัตสึโมโตะครับ ตัวนี้เป็นลิงก์เลือดเต็ม แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีทางด้านของการเก็บ stack ยี่สิบตัว สี่สิบ ตัวอะไรไปด้วยครับ มัตสึโมโตะ แรงอยู่นะครับ พันปีเดี๋ยวนี้ทำออกมาแรงทุกตัวครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องฟาร์มแรงด้วย พันปีทุกตัวแรงจัดนะตอนนี้นะครับ แรงจัด อ่า <coughs> ตัวชิโร่แดงตัวนี้ ทำออกมาดันกิวนะครับ ตีปกติค่อนข้างแรงดันกิวก็รู้สึกเหมือนจะเป็นฮิตสามนะ แรงมากๆด้วย อ่าไอเซนตัวนี้เป็นตัวที่เล่นได้ดีมากครับ สายตีปกติ ที่เล่นได้ดีมากๆครับ ต้องลองไปเล่นดู มีติดสถานะแล้วแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอ ที เค แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของแกรมมี่ครับ ตัวนี้เป็นดาวแดงไปแล้วครับ แต่ก็เก่งนะ พอเป็นดาวแดงปุ๊บเก่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นเล่นละ ปัจจุบันเขาก็จะเล่นกันแบบตัวใหม่ๆกันนะฮะ แล้วก็แบบเมตาก็ เนี่ยลงหอคอยบ้างปะปายนะครับ อ่าเหมือนกับอิโนเอะเลย นิมยะเขียวนี่ก็เป็นดาวแดงแล้วเก่งอยู่นะ เก่งอยู่นะ เล่นได้ดีอยู่ครับ มีโอเทครอบตัวด้วย อ่าทางด้านของลูเคียกับป้านี่ก็น่าจะนอนยาวครับ เฝ้าตู้เฝ้าคลังไปเลยครับ หรือไม่ก็ใช้เล่นในหอคอยนิดหน่อยนะ เบื่อเบื่อก็หยิบมาเล่นก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ ถ้าพูดถึงดันกิลสมัยนี้จะไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็พวกอ่า raid boss นะครับ จะมันเราจะเล่นไม่ค่อยไหวแล้วในปัจจุบันนะครับ raid มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เลยครับ ก็ใช้เพชรประมาณ หนึ่งหมื่น ฝ่านะ หนึ่งหมื่นหนึ่ง แต่ถ้าเป็น ยี่สิบห้า ใช้เพชร ห้าพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ไม่มีหลุด raid ครับ เป็นตัวในตู้ล้วนๆ หกเปอร์เซ็นต์ เลย วนเวียนจุดเทียนเวียนวนอยู่ในนี่แหละ อ่า ตัวนู้นตัวนี้นะครับ step ยี่สิบห้า ได้ตัวใหม่หนึ่งตัวครับ ตัวเลือกครับ step ห้าสิบ ครับ ได้ตัวเลือก อ่า แบบ special เลือกใครก็ได้ที่ว่าอยู่ในชุด น่าจะชุดพันปีนะ น่าจะนะ <coughs> มา มาดูทางด้านของสามตัวหน้าตู้ครับ ตัวแรกอิจิโกะม่วงครับ ตัวนี้ ยมทูตสังหารควินซี่พลัสครับ หรือว่าควินซี่บวก เป็นสาย เอ พี เก้าร้อย อ่า ยี่สิบเก้า ครับ ค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากๆ ไม้ตายมีอ่อนแรงนะฮะ <coughs> แล้วทางด้านของ สาม ตัวนี้จะมีอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือจะมีรูปบวกตรง อ่า นี่ครับ ตรง skill ต่างๆนะครับ มันคือ เอฟเฟกต์ มันคือ อ่า ยังไงอะ มันคือ มันคืออะไรใหม่ๆที่เข้ามา มันเป็นการ การทับกันของสถานะครับ สมมุติศัตรูติดแข็งอยู่ ศัตรูสามารถติดสถานะของเราได้ครับ ติดเอาแรงเราได้ทันทีเลยอะไรประมาณนี้ ก็ต้องไปลองเล่นแบบละเอียดดูถึงจะแบบรู้แบบชัดจริงๆนะ <coughs> ไม้ตายติดอ่อนแรงครับ อี เอ็กซ์ ของอิจิโกะคล้ายๆกับเคมปจิฟ้าครับ กดปุ๊บ บูสต์ เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เหมือนเป็นฮิตหนึ่งฮิตเพิ่มขึ้นมา ประมาณนั้น แล้วก็ cooldown หกสิบ วินะครับ อ่า boost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลทั้งหมด สิบ วิครับ <coughs> ลิงก์ลด cool time แรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ passive หลบฉุกเฉินบวกสองครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะ ขอบเขตโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill กว้างครับ แล้วก็มีทางด้านของการเก็บ stack จากการฆ่ามอนนะครับ ยี่สิบ ตัว สี่สิบ ตัว หกสิบ ตัว แปดสิบ ตัวนะครับ ฆ่ามอน ยี่สิบ ตัวครับ ถ้าโจมตีสีแดงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฆ่ามอน สี่สิบ ตัวทีมปาร์ตี้ อ่า skill แรง เอ้ย ไม่ใช่ เออ skill skill ลด cool time สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือลด cool time skill นะฮะ ฆ่ามอน หกสิบ ตัว อ่า ความเสียหายทำให้ตาย บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฆ่ามอน แปดสิบ ตัวใช้ทำให้ตายได้เพิ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ คล้ายๆกับยูฮาบักเลยนะ เหมือนยูฮาบักส้มเลย ทุกคนว่าคุ้นๆไหม <coughs> ต่อไปเป็น ability นะ ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิต สาม นะครับ โอ้ ค่อนข้างแรง ความเสียหายไม่ตาย หกสิบ ครับ หกสิบ บวกกับเก็บ stack อีก หกสิบ นี่กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แรงแบบฮิตไม่ตายหนึ่งเลยนะฮะ แรงมากนะครับ ติดสถานะบวก ห้า วิครับ ควินซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ มีลดค่าป้องกัน มี super armor ครับ แล้วก็มี เอ่อ ยกเลิก super armor ครับ ยกเลิก super armor คืออันนี้นะ ปึ๊บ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  เห็นไหม ผมลากช้าๆก็ได้ ปึ๊บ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  <coughs> จะใช้ในกิจกรรมดันแต้มครับ Limit Breaker Quest ก็คือดันแต้มทำให้ตาย แล้วก็ หอคอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ได้ใช้แน่นอน แล้วก็จำเป็นด้วยแหละ ถ้าแบบชัดๆเลยก็คือ Limit Breaker Quest เนี่ย เราจะเห็นว่าเราตีมันแล้วมันแบบ มันไม่ชะงักเลยอ่ะ มันสวนเราได้ยังไงอะไรประมาณนี้ แต่เอาอิจิโกะตัวนี้ลงไปเล่นคือมันสวนเราไม่ได้แน่นอนครับ ทะลุกาสีแดงครับ หรือว่าเอาไปเล่นในแดนผู้กันได้นะครับ ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติด้วยครับ อันนี้ค่อนข้างแรงครับ ฮิตสามบวกแปดสิบนะฮะ โอ้โห บวกหกสิบอีก ไม่ตายได้หนึ่งครั้งอีก โอ้ ไม่ตายก็หกสิบอีก ไม่ตาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว skill ก็รีเร็วขึ้นนะครับ ถ้าโจมตีสีแดงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แม่เจ้าโว้ย อี เอ็กซ์ อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก เกิน <coughs> แรงมากครับ การใช้งานก็ ทั่วไปนะ ก็ สังเวียน ฟาร์มทั่วไป ดันกิวนี่จะเหมาะมากครับ ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มนั่นครับ แล้วแต่ครับ คนแรงๆไปไหนก็สะดวก แต่ยกเว้นห้อง drop นะ drop น้ำหอม drop อะไรเงี้ยอย่าหาใส่ตัวแบบนี้ไปทำนะครับ มันไม่ได้ประโยชน์นะครับ อ๋อ นอกจากเราจะใส่ลิงก์ drop นะ อย่างนั้นก็ได้ครับ อย่างนั้นก็ยังได้อยู่ ต่อไปเป็นเซนจูมารุครับ เซนจูมารุแดง ตัวนี้ตีใกล้ ยมทูตหน่วยศูนย์สังหารหัวหน้าหน่วยครับ หัวหน้าหน่วยพลัสอีกแล้วนะ ใส่ เอส พี เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ไม่ตายติดลูกกินนะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ เหมือนกัน อี เอ็กซ์ ของเซนจูมารุจะเป็นบูท เอส พี <coughs> เป็นท่าเสริมพลังอะแหละ มีจะแรงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี debuff ศัตรูด้วย ศัตรูก็จะอ่อนแอลงนะฮะ แล้วก็ มีผลทั้งหมด สิบห้า วิ cooldown หกสิบ วินะครับ อ่า พูดถึงตอนนี้ละ ขอลงไปดูเซนจูมารุก่อน เพราะว่าเขามีตัวอย่างให้ดู เซนจูมารุการอ่า skill ต่างๆของเขามีดังนี้เลยนะครับ ผมเริ่มต้นจาก อี เอ็กซ์ ก่อน ขอย้ำก่อนนิดนึง อี เอ็กซ์ ติดลูกกินครับ มี boost เอส พี ให้ตัวเอง แล้วก็มี อ่า มีอ่า debuff นะครับ มีผล สิบห้า วิ นะครับ cooldown หกสิบ วิ แล้วก็ทางด้านของ skill หนึ่งติดไฟ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าโจมตีปกติติดไฟ skill หนึ่งติดแข็ง สองช็อต สามแผลฉกรรจ์ แล้วก็ไม่ตายติดลูกกินครับ มันเอา มันยกมาหมดเลยอ่ะ <coughs> คนเดียวเก็บหมด มีลิงก์นะครับ ลดคุณธรรมแรง สิบสอง แล้วก็เลือดเต็ม อ่า ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีทางด้านของ passive ครับ หลบหลีกฉุกเฉินบวกสองครับ ไม่ติดช็อตครับ แล้วก็ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> Ability นะครับ ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิต ไม้ตายบวกหนึ่งครับ ติดสถานะบวกเพิ่มไปเลย ห้า วิ ยมทูตติดสถานะได้ง่ายขึ้น มีลดค่าป้องกันครับ มี super armor ครับ แล้วก็มียกเลิก super armor เหมือนอิจิโกะตัวเมื่อกี้เลย มีธุรกาสีแดงเล่นในดันผู้กันได้ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ <coughs> คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ นะครับ ถ้าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิล สามสิบ ครับ ฮิตบวกสอง เมื่อลงในกิลจะกลายเป็นฮิตสาม แรงมากๆเหมือนกัน แต่แรงไม่เท่าอิจิโกะนะฮะ แต่อันนี้น่าจะเล่นสะดวกนะ โอ้ อิจิโกะก็เล่นดีเหมือนกันนะ อิจิโกะเก่งฟ้าครับ อิจิโกะแรงกว่าครับ ถ้าพูดถึงความเก่งมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันคนละหน้าที่คนละหน่วยงานกัน แต่เซนจูมารุถูกออกแบบมาให้ฟาร์มทั่วไป แล้วก็ดันกิลโดยเฉพาะนะครับ ดันกิลหัวหน้าหน่วยระยะใกล้ <coughs> ต่อไปเป็นอ่า แอดคินนักรวานโจมตีไกลสาย เอ ที เค แปดร้อยห้าสิบสี่ ตัวนี้บอกได้เลยว่าถูกสร้างมาเพื่อเป็น Meta พี วี พี ตัวใหม่นะฮะ กวินซี่สังหารสแตน ลิตเติ้ล แล้วก็สังหารยมทูตนะครับ จะเป็นสอง killer เลยดีมาก ไม้ตาย ติดพิษนะฮะ ติดพิษ ซึ่งหนาวแน่ๆใน พี วี พี เพราะว่า พี วี พี ส่วนใหญ่เขาจะกันช็อต กัน กัน อ่า กันช็อต กันแผลชะกัน กันลุกกินครับ ที่ผมเห็นเห็นอยู่นะ กันอยู่ประมาณนี้เลย แล้วตัวเนี้ยเป็นสถานะพิษนะครับ เข้าไปใส่ใน พี วี พี นี่คือได้เปรียบแน่นอนครับ อ่า ต่อไปเป็นลิงก์ ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ขอบเขตโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีไกลอยู่แล้วจะบวกขอบเขตมาทำไมเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นตีไกลไกลและกว้างขึ้นนะเนี่ย ทะลุกาสีน้ำเงินครับ สามารถเล่นในด่านผู้กันได้ Ability ความเสียหายปกติ ห้าสิบ ครับ ฮิตปกติ สาม นะครับ เพิ่มอัตราสร้างสถานะผิดปกติ โอเค ยืดเวลาถ้าเสริมพลัง Super Armor เฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มครับ เฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะไร้เทียมทานนะครับ สองอันนี้ไว้สู้กัน เฉพาะต่อสู้บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายเมื่อปราบศัตรูได้ครับ กรณีที่เราฆ่าศัตรูได้ แล้วศัตรูมีตายเกิดนะครับ ศัตรูจะฟื้นขึ้นมา แต่ว่าถ้าเรามี ability นี้ศัตรูจะไม่ฟื้นครับ นอนยาวๆครับ ชุดเครื่องนอนโตโต้ไปเลย เพื่อประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังครับ ถ้าเสริมพลังแรงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการกดใช้ แต่เมื่อมี ability เพิ่มประสิทธิภาพจะแรงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันแรงมากนะ เลือดครึ่งหลอดถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อมตะชั่วคราวตอนก่อนตายนะครับ ก็คือถ้าเราโดนโจมตีจนเลือดหมดหลอดแล้ว เราจะเป็นอมตะอยู่ชั่วคราวครับ คร่าวๆน่าจะประมาณ สิบ วิ หรือว่า แปด วินะ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ฟาร์มแรงของตัวนี้แรงประมาณ ฮิตสาม ห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ถ้าเสริมพลังอีก สี่ แรงประมาณฮิตสี่ หรือว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แรงแบบแรงมากครับ แรงมาก สอง killer ด้วยนะ ยมทูตโดนเต็มๆครับ <coughs> สีฟ้า ถูกออกแบบมาให้สังหาร อ่า เลนจิ อ่า เลนจิตัวใหม่โดนแอดกินเก็บครับ แล้วก็ อ่า ไอ้เจ้า แกรมมี่ครับแบบตรงสายตรงตัวเลยนะอันนี้แกรมมี่โดนเต็มเต็มครับ แล้วก็พวกยมทูตแดงนี่โดนหมดครับอ่า อิชชินแดงก็โดนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกาชาที่ดีตัวที่ดีนะฮะ สำหรับกาชานี้ พูดแล้วก็อยากได้ นะผมก็กำลังเตรียมเพชรอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีเพชรมากกว่านี้ครับคืนนี้ก็ต้องขอตัวไปฟาร์มกันสักหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ยังไงเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่อยากเปิดผมก็ จะเปิดให้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ